สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเซอร์ปอนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Toyota Sure Summit สาขาอ่อนนุชของเรานั่นเอง วันนี้ผมมีรถมาแนะนำเป็นเจ้า toyota Revo สองจุดสี่ เอ็น ที Prerunner ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ นี่เลย มาดูด้านหน้า ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี Projector แล้วนะครับ กระจังหน้าเป็นสีดำเงา Piano Black ตัดสลับกับสีโครเมียมตรงนี้ นี่เลย ล้อแม็กเป็นล้อแม็กขนาดขอบ สิบแปด แล้วนะครับ กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวและเป็นสีโครเมียมตัดสลับสีดำด้านด้วยนะครับ นี่เลย มีคิ้วกันสาดให้ด้วยนะ มือจับมือเปิดประตูนะครับ เป็นสีโครเมียม นี่เลยเป็นโครเมียมแบบนี้ ภายในเป็นสีดำนะครับ เป็นโทนสีดำ ตัดสลับกับสีเทาเล็กน้อยนะ ตรงนี้เป็นสี silver นะหรือสีเงินของเรานั่นเองเลย เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ ด้านหลัง เปิดแคปได้อย่างนี้เลย ตัวนี้เป็นตัวแคปนะครับ นั่งได้สบายเหมือนกัน มาเดี๋ยวลองนั่งขึ้นมานั่งนี่ นั่งได้สบายเลยนะ ขนาดขายาวยังนั่งได้สบาย ตัวนี้ได้เป็นตัวยกสูงแล้วนะครับ นี่เลย ตัวนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นั่นเองนะ เป็น สองจุดสี่ นะครับ มาดูรอบคัน มีกันชนท้ายให้ด้วยนะครับ ตรงนี้เหยียบ โอ้โห นี่เลย เหยียบขย่มได้สบายนะครับ มาดูรอบคัน มีบันไดข้างให้ด้วยนะ สองฝั่ง มาดูภายใน ภายในตรงนี้พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับ เลขไมล์เพียง สี่หมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้น ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับ เบรกมือเป็นเบรกธรรมดาอยู่นะ มี Eco Mode Power Mode ให้ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นตัวปรับในการนี่นะครับ ราคา ราคาเราจะมีใบสคบอยู่ตามรถทุกคันนะครับ ราคาของเราจะอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่น นะ ประมาณ หนึ่งหมื่น นะครับ นี่เลย ใครที่สนใจนะครับ สามารถเข้ามาดูรถได้ที่ Toyota Sure Summit สาขาอ่อนนุชของเรานะครับ อย่าลืมมาหาเซลปอนนะครับ วันนี้ผมเซลปอนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ